วันนี้เราจะมาดูสวนผักหน้าบ้านกันค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นคะน้าเพิ่งแยกออกมาค่ะ นี่ก็เป็นก้าพริก กำลัง โต อันนี้ก็เป็น ใบแมงลัก แล้วก็ต้นผักกาดก็เพิ่งแยกออกมาเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นกวางตุ้ง เพิ่งจะแยกออกมากำลังสวยเลย อันนี้ก็เป็น ใบโหระพา นี่ก็เป็นผักบุ้งจีนค่ะ อีกหน่อยก็จะได้ผัดละ นี่ก็เป็นต้นแตงกวาค่ะ อันนี้ก็ผักชายา ส่วนนี้ก็เป็นถั่วพุ่ม เขียวงามดีหลังจากที่ป้าใส่ปุ๋ยขี้วัวไปหรือมูลวัว มูลวัวแห้งก็ผสมน้ำแล้วก็ใส่เลยไม่ได้หมักไม่ได้อะไร กำลังงามเลย ถั่ว พุ่ม 3 อาทิตย์ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็น watercress กำลังเขียวสวยเลย อันนี้เป็นแมงลักปลูกไว้ใส่แกงหน่อไม้ค่ะ งามทุกต้นเลยถั่วพุ่ม ส่วนนี้ก็เป็นแตงกวาค่ะ ใกล้จะออกดอกแล้ว 3 อาทิตย์กว่า อันนี้ก็เป็นผักขึ้นช่าย ป้าซื้อจากตลาดมาแล้วก็ กินใบมันเสร็จก็เอาต้นมันมาปลูกไว้ น่าจะได้กินอยู่ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งสวยๆค่ะ ส่วนนี้ก็ต้นดอกกระเจียว ตอนนี้ไม่มีดอกละ อันนี้เป็นต้นธงเทง ส่วนนี้ก็เป็นผักชีลาว ได้3 อาทิตย์แล้ว ก็ได้ประมาณนี้ค่ะกำลังสวยเลยเอาไว้ใส่แกงอ่อม ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นหอมแบ่ง เอาหัวปลูกกำลังงามเลย ป้าก็หว่านผักกาดลงไปด้วย จะได้กินไปพร้อมกันทั้งผักกาดทั้งต้นหอม ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นอ่อนของคะน้า 3 อาทิตย์เหมือนกันค่ะ ได้ประมาณนี้เลย ก็ใส่ปุ๋ยมูลวัวลงไปทั้งหมดค่ะ ส่วนอันนี้เพาะผักชีไปมันยังไม่งอกหมด อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งสวยๆเลย เนี่ยโตมั่งแล้ว ก็จะเก็บไปจิ้มน้ำพริกได้แล้ว อันนี้ก็เป็นผักขึ้นช่ายเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นผักกาด ปลูกรวมกันไว้ ผัก กุ้ยช่ายด้วย ปลูกรวมๆกันไว้ ก็เป็นสวนผักหน้าบ้านเล็กๆค่ะ สวนผักหน้าบ้านเล็กๆของป้า ปลูกในพื้นที่จำกัดก็จำเป็นก็ต้องปลูกใส่กระถาง พวกกระถางเหลือใช้หรือกระถาง เก่าๆค่ะ ต้นถั่วฝักยาว เดี๋ยวเราจะมารดน้ำต้นไม้กันค่ะ สวนผักหน้าบ้านของเรา รดเสร็จแล้ว ปลูกไว้ในพื้นที่เล็กๆค่ะ ก็สวยงามดี เดี๋ยวมาคอยดูกันค่ะว่ามันจะออกฝัก ติดฝักติดผลดีไหม อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้ากุลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ